สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณเปลวสีเงินเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่าสุดท้ายจนจอเรื่องแจกนะครับขออนุญาตหยิบยกบทความของท่านมาอ่านให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้รับชมรับฟังกัน รายละเอียดที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้มีแบบนี้บอกว่ารัฐบาลเพื่อไทยนี่ดูๆไปแล้วถนัดอยู่สองอย่างคือแก้กับแจกเรื่องแจกห้าแสนล้านอุตสาห์นั่งแช่งนอนแช่งทุกวันให้เศรษฐกิจมันวิกฤตจะได้กู้มาแจกแต่แม่งเอ้ยฟ้าดินไม่เป็นใจกูเลยเมื่อวาน ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกหก ปลัดกระทรวงพาณิชย์แถลงเดือนตุลาคมส่งออกขยายตัวตั้ง แปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่า สองหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐเป็นการขยายตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่สามเซ็งเป็ดไปเลยครั้นจะตีขุมคุยว่านี่ฝีมือรัฐบาลก็กระดาษเมียเพราะวันก่อนให้สัมภาษณ์จ่อยๆเศรษฐกิจไทยแย่และแย่มากด้วยฉะนั้นต้องกู้มาแจกเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อเศรษฐกิจไม่วิกฤตรัฐบาลเพื่อไทยก็เลยวิกฤตแทนที่หวังกู้กลายเป็นไอ้หวังตายแน่ ที่คุยว่าเพื่อไทยหาเงินได้ใช้เงินเป็นก็กลายเป็นหาเงินไม่ได้ไปไม่เป็นดังนั้นช่วงนี้รัฐบาลออกจะจ่อยๆเรื่องแจกในเมื่อหันไปทางกู้ก็คุกรออยู่หันไปทางวิกฤตเศรษฐกิจก็กำลังติดเทอร์โบเพราะภาคส่งออกดีขึ้นภาคการบริการสภาพัฒน์ยืนยันว่าดีขึ้นมีหวยด้านเดียวคือการลงทุนภาครัฐเมื่อพระสยามเทวาธิราชไม่เป็นใจครั้นจะหักดานไอ้เสือโหยใช้อำนาจรัฐบาลออกพรกกู้ห้าแสนล้านมาก่อนสภาเปิดค่อยทำพรกเข้าสภาก็ได้แต่ปากกล้าขาสั่นเพราะรู้ว่าผิดทั้งรัฐธรรมนูญผิดทั้งเงื่อนไขนโยบายหาเสียงที่แจ้งไว้กับกกตผิดทั้งกฎหมายงบประมาณผิดทั้งพรบการเงินการคลังไอ้เสือหิวเสือโหยเลยต้องถอยเลี่ยงไปอ้างจะออกพรบกู้โดยรู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ผ่านแน่แต่หนทางนี้ใช้เป็นข้ออ้างเลี่ยงเกี้ยชาวบ้านปากระบาลให้ได้ดีที่สุดต้องขอขอบคุณสองอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติดร.วิรไทยสันติประภพและดร.ธาริสาวัฒนเกตรวมทั้งผู้ว่าแบงค์ชาติปัจจุบันเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธพร้อมด้วยคณาจารย์เศรษฐศาสตร์กว่า เก้าสิบเก้า รายที่เป็นหนามงิ้วทิ่มทวารรัฐบาลเศรษฐาจนผวากึ่งกล้ากึ่งกลัวที่จะกู้ ห้าจุดหก แสนล้านมาแจกรัฐบาลยังไม่ได้บอกว่าล้มเลิกโครงการนะเพียงแต่ผมนั่งทางในจับอาการดูเท่านั้นว่าผวาจนหำหดเพราะขืนดันทุรังกู้มาแจกไม่เพียงเศรษฐาทั้งครม.นั่นแหละได้เข้าไปตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นอยู่ในคุกแน่ไม่เชื่อก็คอยดู สิบสอง ธันวาคมนี้รัฐสภาก็เปิดสมัยประชุมแล้วแต่ป่านนี้ยังไม่รู้เลยที่บอกว่าจะส่งข้อซักถามเรื่องกู้ห้าแสนล้านให้กฤษฎีกาวิสัชนานั้นตอนนี้ส่งไปหรือยังเซซว่าส่งไปแล้วแต่ก็ตอบไม่ได้ว่ากฤษฎีกาท่านจะประชุมวันไหนเรื่องอยู่ในวาระที่เท่าไหร่แล้วจะยื่นพรบกู้ให้สภาพิจารณาวันไหนเดือนไหนยังกำหนดไม่ได้ แต่หนอแนวมันเห็นแน่ๆว่ากฤษฎีกาไม่เป็นตรายางแมวให้รัฐบาลแน่ในเรื่องนี้ที่สำคัญถึงตอนโหวตพรรคร่วมอย่างภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเขาจะเอายอมเอากระดูกแขวนคอโดยเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่งด้วยหรือโดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการพลังงานคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคท่านเป็นผู้พิพากษาเก่าอ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายเป็นตัวท่านอยู่ในระดับพอมีกินไปมื้อๆแต่จนระดับท่านยังจนไม่ถึงขั้นจนจุนจนจ่อจึงไม่อยู่ในเงื่อนไขผู้จะได้รับแจก หนึ่งหมื่น ด้วยและท่านจะยอมติดคุกเพื่อให้เพื่อไทยกู้มาแจกตามสัญญาหาเสียงนั้นหรือยิ่งรัฐมนตรีมหาดไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลด้วยแล้วเห็นพูดยิ้มยิ้มแบบอะไรก็ได้อย่างนั้นเถอะล้ำลึกทันคนสมัยสามก๊กต้องยกให้สุมาอี้แต่สมัยสามนายกทักษิณเศรษฐาอุ๊งอิ๊งต้องยกให้อนุทินสุมาอี้มีคติประจำตัวว่าคนเราต้องทำใจให้สงบเข้าไว้ จึงจะนอนหลับฝันดีได้ผมดูท่าทางรัฐมนตรีอนุทินท่านต้องนอนหลับฝันดีทุกคืนแน่ๆจึงดูสบายอกสบายใจไม่ว่าวันมามากมาน้อยตรงข้ามกับขงเบ้งโจโฉทั้งวันทั้งคืนไม่เป็นอันหลับอันนอนเอาแต่คร่ำเคร่งคร่ำคิดแต่เรื่องจะรบจะออกอุบายจะแย่งชิงจะเอาชนะกันยังไงแล้วเห็นไหมทั้งขงเบ้งทั้งโจโฉทั้งเล่าปี่จนตายก็ไม่เคยมีฝันดีกับเขาต่างกับสุมาอี้ซึ่งกินได้นอนหลับฝันดีทุกคืนอายุยืนอยู่ถึงสี่ชั่วคนของตระกูลโจคือโจโฉโจผีโจยอยโจฮองและขงเบ้งผู้อยากรู้ดินฟ้ามหาสมุทรชีวิตก็ต้องสิ้นสุดลงด้วยความล้ำลึกของคนนอนหลับฝันดีที่ชื่อสุมาอี้คนนี้แหละชีวิตที่ยังอยู่ก็คือชัยชนะหาเงินได้ก็แค่เรื่องสนุกยศตำแหน่งก็แค่ของชั่วคราวสุขภาพดีนั้นคือชัยชนะที่แท้จริงผมจำมาจากเพจหนุ่มหน้าหนากับม้าแปดตัว นายกเศรษฐากับคนตระกูลชินจะจำไปปรับทัศนคติใช้บ้างก็ได้ว่าไปแล้วคติสุมาอี้ก็หลักโลกธรรมแปดประการโดยแท้เนี่ยเมื่อแจกทำท่าจะจนเจาะรัฐบาลเศรษฐาก็เลี่ยงไปเล่นบทแก้วันนี้แหละมั่ง ยี่สิบแปด พฤศจิกาที่ทำเนียบรัฐบาลนายกเศรษฐาจะเปิดโครงการเฟสสองเรื่องแก้หนี้นอกระบบเห็นบอกว่าเรื่องหนี้นอกระบบรัฐบาลยกเป็นวาระแห่งชาติเลยเชียวแหละเรื่องแก้หนี้รัฐบาลเพื่อไทยถนัดพอกับเรื่องแจกถึงขั้นมีนโยบายว่าคิดคนแก้ที่คนคือข้าราชการคนไหนไม่สนองนโยบายย้ายดักติดกฎหมายแก้กฎหมายคือกฎหมายฉบับไหนเป็นอุปสรรคต่อความต้องการจะทำของเพื่อไทยต้องแก้กฎหมายฉบับนั้นทำยังกับกฎหมายเป็นกรวยจราจรอยากได้ที่จอดตรงไหนก็ยกไปตั้งกั้นท่าไว้ไม่ต้องการให้ใครมาจอดตรงไหนก็ยกไปตั้งหวงก้างไว้เพราะอย่างนั้นจึงเห็นตั้งแต่เข้ามาเป็นรัฐบาลทำอยู่สองเรื่องเท่านั้นคือกู้มาแจกกับพยายามแก้กฎหมายวันนี้แก้หนี้สภาเปิดแก้รัฐธรรมนูญแก้พรบประชามติแก้กฎหมายอาญาแก้ทุกอย่างที่ขวางหน้าระวังอย่าเผลอไปแก้ผ้าก็แล้วกันคืนจะแก้ผ้าจะไล่ไปตั้งรัฐบาลจากก้าวไกลกรุ๊ปเลือดจะได้กลมกลืนเพื่อไทยนี่เรื่องเล็กๆเกี่ยวกับเงินจะไม่สนใจแต่เรื่องใหญ่ๆเกี่ยวกับเงินและชาวบ้านเพื่อการเลือกตั้งต้องคิดใหญ่ทำเป็นเหมือนตอนยิ่งลักษณ์เป็นนายกเสื้อแดงเผาบ้านเผาเมืองให้ปีห้าสามทักษิณวิดีโอคอลบัญชาการมาจากต่างประเทศเลยเชียวว่าให้พี่น้องต่างจังหวัดไปที่ศาลากลางกทม ผมอยากฝากบอกคนเสื้อแดงทั่วประเทศอีกครั้งหนึ่งว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นรุนแรงกับพี่น้องคนเสื้อแดงที่กรุงเทพพี่น้องเสื้อแดงต่างจังหวัดไปที่ศาลากลางกันให้เต็มที่สัญญาณเผานั่นแหละพอเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลปีห้าห้ายิ่งลักษณ์กลับควักเงินหลวง สองพัน กว่าล้านบาทสมนาคุณให้เสื้อแดงอ้างเป็นค่าเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ทางการเมืองปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรื่องรัฐบาลจะแก้หนี้นอกระบบให้ชาวบ้านนั้นฟังดูดีแต่ลองคิดให้ดีสินั่นคือวิธีการแก้ปัญหาหนี้ที่ต้นเหตุคือเป็นการสร้างนิสัยมักได้เคยตัวให้ทุกคนไปกู้หนี้ยืมสินกันหนักยิ่งขึ้นขึ้นต่อไปด้วยทัศนคติใหม่ว่ากู้เอาไว้ก่อนไม่เป็นไรใครมาเป็นรัฐบาลเดี๋ยวเขาก็มาหาเสียงแล้วจัดการให้เองเคยตัวกันมาตั้งแต่สมัยเงินกองทุนหมู่บ้านยุคทักษิณน่นแล้วทุกหมู่บ้านทุกคนกู้หมดเวียนกันค้ำเวียนกันกู้ใครไม่กู้ก็เสียเปรียบและเป็นคนโง่เพราะทุกคนรู้ทั้งหัวคะแนนทั้งสสรัฐบาลพยักพเยิดเป็นที่รู้กันเอาไปเถอะรัฐบาลให้กู้แล้วชักดาบไปเลยไม่ต้องใช้คืนชาวบ้านก็เลยเสพติดเงินกู้เงินแจกด้วยเข้าใจตรงกันว่าเงินหลวงชักดาบได้รัฐบาลขยิบตาให้ อย่างครูอย่างพวกเงินสวัสดิการเงินสหกรณ์อะไรต่างๆผมเคยถามเขาว่าทำไมครูจึงต้องเป็นหนี้ทุกคนเขาบอกมีสิทธิ์กู้ทุกคนเขาก็กู้กันเราก็ต้องกู้ไม่งั้นเสียเปรียบทุกวันนี้การเมืองทำให้ชาวบ้านส่วนหนึ่งถนอมรักษาความจนไว้เพราะการเลือกตั้งสอนให้เขารู้ว่าความจนเป็นของมีค่าใช้แลกเงินได้ใช้เป็นอุปกรณ์สร้างงานว่าด้วยการรับจ้างม็อบได้คนส่วนหนึ่งไม่คิดทำมาหากินคิดแต่เพียงว่ารวมตัวไปร้องรัฐเดี๋ยวก็ได้เงินจึงเกิดอาชีพม็อบรับจ้างทำนำม็อบรับจ้างร้องเรียนรับจ้างเดินขบวนคนไทยกลายเป็นคนสำออยสำอางเอะอะอ้างจนอ้างสิทธิมนุษยชนอ้างเรียกร้องความเป็นธรรมแล้วรัฐบาลก็เข้าไปอุ้มด้วยหวังคะแนนเสียงมันไปไม่รอดหรอกแบบนี้ไม่ใช่แค่รัฐบาลนะประเทศชาตินั่นแหละลองใครมาเป็นรัฐบาลก็ประจบเอาใจชาวบ้านไปทุกเรื่องทั้งที่บางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องก็เอามาใส่บ่าให้คนเสียภาษีแบกเห็นทีต้องให้แป้งนาโนดมาเป็นนายกสละมั่งเพราะหาเงินได้ใช้เงินเป็นแถมล่องหนได้เศรษฐาอายเขาไม่หลักนี่คือสิ่งที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็หยิบยกมาอ่านให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้รับชมรับฟังกันครับ